ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงพฤติกรรมของแอป Fingo ที่มันควรจะเป็นนะครับ อย่างวันนี้ เรามี user นะครับที่เป็น shopper ที่สมัครเข้ามาฟรีๆนั่นแหละ นะครับ เหมือนกับตอนที่คุณไปลงทะเบียนสมัครใน Shopee หรือว่า Lazada นะครับ อยากบอกว่ารายได้เราอะมาจากคนกลุ่มนี้นะครับผม นะ ส่วนคนที่ ไม่ต้องการเป็น VIP Code แต่เขามีพฤติกรรมชอบซื้อของออนไลน์นะครับ ซื้อของแอปพลิเคชัน อยากบอกว่ารายได้เราอะมาจากคนกลุ่มนี้ นะครับ ถ้าเขาสมัครแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเป็น VIP Code ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ชอบมากเลยนะครับ เราจะให้เขาเป็น VIP ก็ต่อเมื่อเขาเข้าใจนะครับ ต่อเมื่อเขาอยากจะเป็น ถ้าเขาไม่อยากเป็นเนี่ย เราจะไม่มีการเป็นแบบ สมัครเลย เราจะได้อย่างนู้นอย่างนี้ ซึ่ง แบบนั้นผมไม่ทำนะครับ คนอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้ เพราะว่ารายได้เรามาจากการที่วันนี้ เรามี user เรามีปริมาณคนที่สมัครเข้ามาฟรีๆนั่นแหละ แบบเยอะๆนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวเลขให้ฟัง ผมมาตั้งเป้าไว้ว่าผมอยากจะมี 1,000 ถึง 10,000 user นะครับ เอา 1,000 ก่อน 1,000 ของผมเนี่ย ซื้อของออนไลน์นะครับ ซื้อของในแอปพลิเคชัน คนละ 1,000 บาทต่อเดือน คนละ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็แปลว่า 1,000 คูณ 1,000 คือ 1 ล้าน นะครับ คือ 1 ล้านนะครับ Fingo ให้ส่วนแบ่งทางการตลาด 10 ถึง 15.6% ก็เท่ากับว่า 1 ล้านเนี่ย เราได้ 100,000 นะครับผม เห็นไหมครับ นี่คือรายได้ของเรานะครับผม ถ้าเราสะสม user ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พฤติกรรมการซื้อซ้ำๆของคนที่ซื้อของมันมีนะครับผม มันมีอย่างแน่นอน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยรายได้เรามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงตามปริมาณ user app ใครที่มี user app เยอะ คนนั้นก็จะมีรายได้แบบระยะยาวนะครับ แบบ long term นะครับผม แล้วทีนี้ คนที่อยากสมัครเข้ามาเป็น VIP เข้าใจแล้วอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าจะเป็น มาบอกต่อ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  แล้วเขาบอกว่าเราเป็นแชร์ลูกโซ่ ซึ่งเราไม่ใช่นะครับ เราเป็น Affiliate Marketing Fingo เป็น Shipping ให้เรา Fingo เป็น Management ให้เรานะครับ Fingo เป็น Logistics ให้เรา ก็คือ จัดการให้เราขนส่งให้เรานะครับ เรามีหน้าที่สะสม User แล้วก็ทำการตลาดกันแบบจริง ๆ จังๆนะครับ กันจริง ๆ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับผม ทีนี้ ผมขอให้ทุกคนเข้าใจกันประมาณนี้เนาะยังไงผมมองว่า Fingo มันคือโอกาส สำหรับคนที่เข้าใจนะครับในตอนนี้นะครับ แล้วเรามาวัดกันในระยะยาวนะครับสวัสดีครับ